แม่นอีหลี
เอามา ติบข้าว
เฮาลงมาแล้วเฮาถิ่มเลย
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหล้าน้อยนิพนธ์เด้อ และกับมื้อนี้เป็นมื้อว่างๆ อีกมื้อหนึ่งที่ได้อยู่เฮือนเนาะ เว้นว่างจากงาน ก็เลยจะมาเฮ็ดกับข้าว <laughs> ก็คือเนาะ ตำหมากฮุ่ง สิตำหมากฮุ่ง นี่ ใส่หน่อไม้ต้ม สิตำหมากฮุ่งใส่หน่อไม้เด้ แบบคิดอยากหั้นนะ ตอนนี้เฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นก็แซ่บเด้ เผ็ดเก็บจากสวนเลย นี่ เฮ็ดเอา สิใส่มะเขือนำเด้อทุกคน และพิเศษ นี่ จะทอดปลาสลิดกินกับตำหมากฮุ่ง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แท้ว่า เขาเจ้ามาขาย เลาะขายมื้อเช้านี้ นี่ เฮาก็คั่วอยู่พี้แล้วว่า คันสิปานนั้นแล้วก็ได้ คั่วต่างหากเนาะ จั่งบ่มันเหม็นคาวเนาะ ถ่ายซื่อๆ ตอนนี้บ่พากย์ก็ได้
หกโตโลเนาะ
ปลาเลี้ยงเนาะ นี่ คั่วปลาสลิดก่อน อันนี้ก่อน กันมันนะทุกคน จั่งทอดสุกไว
ทอดบ่นี่
ปิ้งเอาบ่
ทอดก็ได้ มันจั่งอร่อย ปลานี่นะ
แน่ เพราะว่ามันตัวใหญ่แฮง ต้องกันเลิกๆ แนวนั้น ทอดสุก อึ๊บ อึ๊บ เฮ็ดก้อยก็ได้ อันนี้อันนั้น คุณแม่บอกว่าเฮ็ดก้อยแซ่บสุดว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้นางยังติดธุระ
บ่แม่นก้อยติบ่ ลาวเว้าหา ลาบ
ก้อยผักมันคือปลาแดกนี่นะ
ลาวเว้าหั่นนะ
เออ ก้อยผงๆ หั่นนะ ลาบก็ได้ ก้อยก็ได้เด้อทุกคนเด้อ แล้วแต่สูตร แต่แม่หล้าน้อยยังสิมาเฮ็ดก้อยปลาสลิดให้กินอยู่
เอาหาตัวน้อยมันอีกตัวหนึ่ง
โอเค <laughs> กินเรื่องแซ่บแล้วเนาะ
ตากล้องย่านบ่อิ่มนะจ๊ะ
ตากล้องย่านบ่อิ่ม มิวเด้อ เป็นมือกล้อง มื้อนี้หามิวเด้อ
สิให้ทางหล้าน้อยโชว์ฝีมือ <laughs> หมู่เฮาคือบ่มานำมื้อนี้
ไหน อันนี้เนาะ
เออ
อ้า เกือบส่ำปลานิลเลย
ส่ำปลานิลน้อยเนาะ โอ้ย อยากไปหากวดปลาอยู่หา
พอกันเลย นี่ สิเอาปลาสลิดไว้ก่อน เผื่อเฮาผักหมากฮุ่งหมากหยังแล้วสินะ แล้วเฮาก็ มันก็เข้าเนื้อเข้าหนังละ ก็แซ่บ เปลี่ยนเขียงก่อน เขียงทารกก่อน นี่ ใส่หลายๆ โลด จั่งบ่คาว เขียง นัว
ชูรสค่ะ
ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย
อ่ะ ใส่หลายๆ อ่ะ
ใส่น้อยแซ่บน้อย
ตำ หมากฮุ่งก็อยากเหลืองหน่อยหนึ่งเนาะเฮ้ย
มีดนี่มันดำแต่ซื่อๆ เด้อ มันบ่ได้เข้าเมี่ยง
บ่ได้มีเมี่ยงเด้อ
เขาเจ้าเอิ้นว่ามีดเวียดเนาะบ้านเฮา
แม่น
มันสิเข้าเด้อมีดอันนี้นะ
ดีดี อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะ
อันนั้นก็คือไหปลาแดกเด้อพี่น้อง
ไหปลาแดกเฮ็ดเองพุ้นน่ะ บ่ธรรมดาความหกแถวนะ
ไหปลาแดก โอ้ย มันก็ส่ำครัวนี่แหละ
ครัวโบราณ ยังสิข้ามไปอยู่เด้อ FC ฝั่งไทย ยังสิข้ามไปอยู่ ข้ามสิ นัดกับลูกมิวแล้วว่าสิไปเลาะตลาดธาตุพนมนี่นะ ตลาดนัด แต่ว่าต้องหาโอกาสจังหวะช่วงนี้
วันจันทร์วันพฤหัสเพิ่นสิมีตลาดนัด แม่น เขาเจ้าเอิ้นตลาดลาวเนาะ
ตลาดลาว
ธาตุพนมเด้อ
ตั้งแต่เปิดปี ตั้งแต่เปิดหลังโควิดยังบ่ทันไปเทื่อ ยังสิไปอยู่ ได้ยินเขาว่ามาคึกคักที่สุดเลย มีทุกอย่าง อันนี้อยากไปสัมผัสเบิ่ง ตามเบิ่งนี่พอดี แล้วก็สินาวานหมูมากินบัดนี้ มาเด้อทุกคน ไผอยากนำ เม้นไว้ก็ได้เด้อทุกคน เข้ามาเบิ่งเม้นไว้ให้กำลังใจหล้าน้อยนะเด้อ แบบสิขอบใจหลายๆ ท่านผู้ใดเข้ามาเม้นแล้วก็มากดแบบกดไลค์ให้หยังซี้นะ พิเศษก็ต้องกดติดตามให้หล้าน้อยแน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ กำลังใจสร้างคลิปดีๆ ต่อไป สร้างคลิปให้เบิ่งหั้นล่ะซั่นนะ ดีบ่ดีนี่มันก็แล้วแต่ผู้มักว่ามักคลิปไปได้จั่งใดหั้นนะ
จะให้มันติดไว้สั้นว่า ออกกำลังกายแขนขนาดเนาะ
ถ่านก็จ่อยๆ ถ่านก็จ่อยก็อย่า แต่มันกล้าได้ เราต้องเฮ็ดไฟนอนเนาะ
แม่น
บ่แม่นถูกๆ เด้อทุกคน เป๋าอันนี้ค่ะ เป๋าถ่านเนี่ย เป๋าละ 18,000 กีบ เป็นเงินไทยก็
เกือบ 40 บาท
เกือบ 40 บาท เป๋าหนึ่ง เออ ธรรมดาเนาะเฮ้ย
แพงเลยได้นี่พี่น้อง ปกติเนาะ สอบละ 9,000 กีบเนาะ บ่ฮอด ถ้าเป็นสมัยเงินตอนนี้หั้นนะ คือว่าแหละ เงินขึ้นก็คือ
ทุกอย่างขึ้นทบเคิ่งเบิด จากเป๋า 9,000 ก็เป็น 18 ทุกอย่างทบเบิดนะ การใช้ชีวิต เออ มัน หมุนมาทอด
เอาออกมาแดง เอาผักมาล้างนี่
คืออันนี้ค่ะ
เพื่อนร่วมงาน
แป้งนัวน่ะเท่าใดก็เคยตอนปีกายเนาะ 7,000 กีบ ปีนี้ 14,000 ทุกคน
ทบเคิ่งหมดเนาะ
ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อะเนาะ
ผักบ้งอันนี้กันเก็บในสวนได้ บัวละพากันเก็บในสวนโตแดง
โตคือเก็บอันหลายแท้ มันก็เบิดแล้วว่าของเตง
โอ้ย ก็เก็บมากินนำกันนี่แหละเฮ้ย
บ่ยาสหายอภัย
เฮ้ย คันบ่เด็ดน่ะมันบ่ได้แตกได้ ผักอีสังก็ได้
ต้องเด็ดมันจั่งแตกค่ะ
อันนี้ต้องไปเบิ่งแล้วว่าเฮ้ย เด็ดจนยอดบ่มี
กินตำดูโพด
บ่มีฮอดยอด
ผักบ้งอันนี้ก็เก็บใน จักแม่นไผมาเก็บสวนเฮาในนอกหั้นนะ
เออ บ่
มื้อนั้นกันไปความมางาม
นอกจากฉันนี่ ฉันเก็บเทื่อหนึ่ง
บ่ กันไปมื้อนั้นคือว่ามีแต่ยอด ไปมื้อนี้เลย
จักแล้วซะ บ่แม่นแล้วมั้ง
มันจะสิตื่นขึ้นอีก
มันบ่มีฝุ่นเฮ้ย บ่ได้ใส่ฝุ่นมันผักต่างๆ ก็ได้ มีแต่ใบหลาย
ออร์แกนิก ปุ๋ยก็บ่เคยใส่เด้อ ผักอันนี้นะ ผักบ้งก็เฮาเฮ็ดสวนอยู่ในไฮ่นานี่พี่น้อง มันมีเครือมันอยู่แล้ว มันเกิดเนาะ เฮาหดเฮาหยังหั้นนะ
อันนี้ก็กินบ่ได้แต่ว่าเฮ้ย
กินบ่ได้กะถิ่มแดง
ใส่เข้าไป แจ้งอยู่บ่
แจ้ง
แน่ เผ็ดใส่นัวเนาะ มันตวงโลด แป้งนัวนี่เฮาอยากใส่เลย เพราะเฮาเผื่อมันละเอียดนะ
ปากมันใหญ่เด้อเฮ้ย ระวังดี
ๆ ขะเหนียม
พอแล้ว
นิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยเนาะ
เออ นิดหน่อยว่ะ
โอ้ย แดงเอ้ย อย่าเว้าหลายเฮ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
รู้สึกว่าอยากตำส้มแฮงก็แฮงพิลึกเดี๋ยวนี้ค่ะ
บ่ว่าแดงได้ยินข่าวว่าหล้าน้อย <laughs> ได้ยินข่าวว่าหล้าน้อยอันตำอันหมากฮุ่งแซ่บแซ่บขนาด
โอ้ย กินผักเทียมข่อยก็มาแล้วแหละ
ทอดปลาเฮาก็แล้วเลยเด้อทุกคน
คุณแม่ไม่รักดีคุณแม่ซื้อกระต๊อบมาให้
มันจั่งเป็นตากิน
บ่มีไส้ ยอม
โอ้ เราจะมันเปื้อน เราก็ล้างเมี้ยนแล้ววะ ไปไว้ใส่แหละ
คนยุคนั้น
คนผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นแพงของ
แพงของขนาด โถ่ น้ำลายแตกจากๆ เสียงตำครกทุกที ตำถี่จนทุ่งสะเทือนแหละนี่ โบราณว่า
เสียดายบ่มีมะกอกใส่เนาะ ถ้ามีมะกอกใส่นี่นัวตื่ม
เขาว่ามีดตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้มีด
บ้านเจ๊นก
ผักกับเฮา
อันนั้นล่ะ
มะเขือเขีย
มีดก็จัง
มะเขืออย่าคือมะเขือ เขืออันนั้น ปลายนั่นเฮ้ยเนาะ ปลายสวนเนาะนี่
แม่น
กาบบางๆ อันนี้แซ่บเด้
อีหนุ่มเอาให้มา เขือปลายสวน
เขามาแต่ไสแดง
ดอน
ไปดอนบ่
เออ กันได้คานำแต่อันรถนี่กันคาแฮงแม่เว้ย คันกันมีรถคือแต่เก่า กันเซอเว้ย กันอยากไปไสกันก็ไปแล้วแหละ
รถหมู่เป็นหยังเฮ้ย
มันเพอีกแล้ว คันเหลืองหั่น
มันหยังคือเพตลอดรถเจ้านะ
มันเฒ่าหลายละ
บ่ กันบอกเอาไปแปลงบ่อนอันนั้นนะ นี่จ้า เสร็จ
เมื่อยแต่ว่าแล้วเฮ้ย
เอาเสร็จลงจ้ะ นี่ใส่ นี่มะเขือทุกคน เอาลงไป หมัก นี่
ใส่จักหน่อยเฮ้ย หน่อไม้เฮามันใส่หลาย
ฝาดเนาะ
เออ
โอเค
หน่อไม้เฮาต้มบ่ได้อยากจืดปานใดนะ
เออ
สิอม
มันจะขม ข่าแดง เอาแดง เอาขึ้นไปไว้เนาะ ข่าแดง
แต่มันสิเบิดก่อนนะคะ
จักหน่อยฉันจับกินหมดนะคะ
ภาษาไทยเธอแข็งแรงมากเลยนะ นี่ทุกคน
สีสันนะจ๊ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ
กินตอนเที่ยงอะ ไผสิซีมเฮ้ย
โตหั่นแหละเนาะ
ซีมก็ได้ แซ่บแล้วมันกินแล้วนะ
ยกหลายผัดยุบเลยเนาะ
เฮ้ย เอาใส่ทางนี้เลยบ่ ส่วนเจ๊แดงน่ะ เป็นไดซีมนะ
ใส่ละอ่าง
อ่าง
จาง
จาง
<laughs> กินนิดหนึ่งซะ ด้วยความที่เป็น
โอ้ย แซ่บน้อย แซ่บน้อย
เป็นคนที่บ่มักอันใส่น้ำตาลหลาย ก็สิประมาณนี้เนาะ เรื่องน้ำตาลนี่มักไผมักมันเด้อ
เพิ่นมักเปรี้ยวๆ จักหน่อย หล้าน้อยรสชาติเพิ่นนะ
ชิมใหม่เด้อทุกคน จัดจ้านโดนใจ
แซ่บมากเลย
ได้ยินข่าวมาวะ ได้ยินข่าววะ
ได้ยินข่าวมา
ได้ยินข่าวมาแล้วเนาะ ตำหมากฮุ่งแซ่บอะ
เออ
ก็เลยมาซีม
ก็เลยมาซีมกัน นี่ เฮ็ดแบบเพื่อชีวิตมาก นี่ ป้าโท เสียงขูดครก นี่จ้ะ นี่จ้ะ
อันนี้กระเทียมนี่
แล้ว
ไป บัดนี้กิน
ยกไป
กินใส่เฮ้ย กินนี่แหละ
กินนี่เลยบ่
กินนี่เลยแหละ
โอเคจ้ะ
เอาอันนี้ถอยออก ติบข้าวอยู่ที่ไสวะ
กินสดๆ ร้อนๆ นะ มันจั่งแซ่บเนาะ
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
เห็นบ่
แม่นอีหลี
เอามาติบข้าว
เฮาหุงมาแล้วเฮาถิ่มเลยเนาะ
ทุกคนมาเด้อ มาเด้อ FC ฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง มากินตำบักหุ่งนำกัน แซ่บบ่แซ่บจั่งใดเม้นไว้ใต้นั่นนะ เดี๋ยวถามเลยเด้อ ใต้คลิป
เจ๊แดงก็ส่งๆ ดอกมื้อนี้ค่ะ ลาวบ่ทันได้งาม แค่ลาวงามแล้วทุกคนจะตกใจเลย
แซ่บขนาด
มีเวลาตกใจเวลางามอีก
แซ่บขนาด ตำหมากฮุ่งกับปลาสลิด เนื้อปลาแน่นๆ เฮ็ดแต่ในไทยเขาทอดเนาะ
แม่น มันเป็นตาแซ่บอีหลี ทอดปลาสลิด
แซ่บอีหลีนะ
อันนี้เป็นคำของตากล้องเองค่ะ <laughs> มือดำๆ ค่ะ
มือดำๆ เนี่ยเป็นมือตากล้องเหรอ
แต่มันแซ่บปลาสลิดนะ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สามคนจบมื้อนี้ เครื่องเคียงเฮาก็สลัดเอย ผักบุ้งจากธรรมชาติ บัวละพา
ผักสลิดนี่แกนมันหอมเนาะ เนื้อมันหอมๆ เนาะ ยกออกเถอะ เนื้อปลาเป็นเนื้อปลาเลย มิวใส่คำตุ้ยๆ เลยมิว
เอามันสะใจไปเลย
ว้าว จะนักเจไฟ
แซ่บบ่เฮ้ย แซ่บ
นัดได้เฮ้ย เอ้ย มื้อใดสิไปนั่น หยังก็
กวดปลา
กวดปลานะ กวดปลาน้ำของนะ
สิโทรมาดอก แบบเฮาไปเอามาเฮ็ดแห้ง เฮาแลงปลาโตให้มันแห้ง
ใกล้จะเบิด <laughs> แซ่บคัก แซ่บแฮงเด้อ ปลาสลิดนี่เนาะ เพิ่นมาขายมื้อเช้านี่โล 30,000 กีบ แต่คุ้มเป็นคุ้ม มาทอดแล้วแซ่บก็แซ่บแท้ๆ เข้ากันกับตำหมากฮุ่ง
จานบอกเอาไว้จักสองถุงเนาะ ไปกิน ใส่ตู้เย็นไว้กิน
นะ เขามีตลอดอยู่ดอก
เอื้อไว้อัน
ป๊าด ตำหมากฮุ่งไปกระโตกกะสิเบิด
เอื้อไว้ปิ้งกิน
อันเป็นอันกินบ่เบื่อนะหมากฮุ่งเนาะ
ทอดแล้วมันยังแซ่บแดง
แซ่บคัก
กินคาบละสองโตก็อิ่มเนาะ
ตัวเดียวก็พอแล้ว
บัวละพา
ข้าวมันเลยเฮ้ย ไปข้าวตัว
ข้าวมันสิ แชบๆ โอ้ย หลังจากบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะ ก็ขอฝากคลิปนี้หน่อยเด้อ มักบ่มักจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้ เป็นกำลังใจให้หล้าน้อยแน่ เพื่อที่เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือว่าเฮ็ดทุกอย่างให้ดีขึ้น ติชมเข้ามาได้เนาะ แล้วสำหรับคลิปทอดปลาสลิดตำหมากฮุ่งก็คือสิจบไว้ส่ำนี้ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ สำหรับหล้าน้อยต้องขอตัวไปก่อน สบายดี